อันนี้คือลอมพอกนะครับที่เราจะเห็นเนี่ยถ้าในยุคปัจจุบันนะครับก็ต้องไปดูงานพระราชพิธีบางพระราชพิธีซึ่งยังเหลืออยู่
ครับ
เช่นงานพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
อ๋อ
เราก็จะเห็นพญาแรกนาเนี่ยสวมลอมพอกแต่ถ้าเราดูในหนังนะ อเจ้าทั้งหลายเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ท่านขุนท่านหมื่นทั้งหลายออกพระออกยาทั้งหลายก็สวมเป็นเครื่องแบบของขุนนางในการเข้าเฝ้าพระมหากษัตริย์นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยราชทูตเองเนี่ยก็เคยมีบันทึกไว้นะครับที่เข้ามาเนี่ยบอกว่าพระมหากษัตริย์ก็ทรงลอมพอกด้วย
ครับ อ๋อ
นะครับแล้วลอมพอกขององค์พระมหากษัตริย์เนี่ยตัวดอกไม้เนี่ยนะครับเป็นกลีบทำด้วยทองคำนะฮะแล้วมีเกสรเป็นทับทิม 4-5 เม็ดแล้วพระเสวียนอันนี้คือเสวียนนะครับที่พันรอบเราเรียกเสวียนใช่ครับของข้าราชการก็ดูตำแหน่งนะครับดูได้จากเสวียนนี่แหละครับนะฮะถ้า
อ๋อเรียกว่าเสวียน ครับ
อ๋อ
เสวียนยิ่งประดับประดาเยอะนะครับโอ้แสดงว่าตำแหน่งใหญ่ถึงชั้นสามัญจริงคือไม่มีเสวียนเลยขาวจั๊ว
อืม
ผมหยิบให้ดูนะฮะก็จะมีสายนะครับรัดไว้ใต้คางเวลาสวมทีนี้ตัวลอมพอกเนี่ยทำด้วยอะไรนะครับข้างในจะเป็นโครงไม้ไผ่ แล้วก็เอาผ้าเนี่ยมาพอกเข้าไปนะฮะคนก็มีหลายทฤษฎีนะครับบอกว่าลอมพอกเนี่ยมันอาจจะมาจากล้อมโพก
อืม
คือล้อมผ้าไว้แล้วก็โพกเข้าไปฮะ
โอ้ขึ้นไป
ก็คือคนสมัยก่อนเนี่ยนิยมไว้ผมยาวนะครับบรรดาขุนน้ำขุนนางเนี่ยแล้วก็มุ่นมวยไว้ข้างบนเพราะฉะนั้นพอใส่อันนี้มันจะพอดีมวยผมจะมาอยู่ในนี้พอดีบางคนก็บอกมันเหมือนกันในอารยธรรมเปอร์เซียอย่างหนึ่งกันนะครับท่านอาจารย์ที่แขกเปอร์เซียเนี่ยเขามีการใช้ผ้าโพกศีรษะก็จะมีหมวกแบบนี้แต่ว่าเขาจะไม่เป็นทรงนี้นะครับจะเป็นทรงบานๆรอบๆใช่ไหมฮะข้างในเป็นโครงไม้ไผ่เหมือนกันนะฮะ
แล้วทีนี้เป็นลำดับชั้นยศประมาณไหนอะครับอาจารย์
ครับ อันนี้สูงสุดแล้วฮะมีดอกไม้ไหวมีอะไรต่างๆฮะอันนี้ก็จะเป็นชั้นออกยาแล้วนะฮะออกยาก็คือพระยานะฮะก็เป็นท่านเจ้าคุณในปัจจุบันนี้นะครับ
โอ้โห